สวัสดีนะครับ ผู้ที่สนใจในเรื่องของการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมออนไลน์กันทุกคนเลยนะครับผม อยู่กับผมอีกคนเดิมนะครับ ก็ ถ้าใครที่ติดตามคลิปผมมาเรื่อยๆ ก็จะสังเกตว่าผมช่วงนี้หายห่างไปนาน <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดธุระมากๆจริงๆ ไม่มีเวลามาทำคลิปวิดีโอเลย นะครับอ่ะโอเค ตามที่สัญญานะครับ ผมก็วันนี้จะมาสอน เปิดเซิร์ฟเวอร์ Ran กัน นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการ เข้าเกมกันแล้วนะครับ ใครที่หลายคนรอก็ คลิปนี้ก็คงจะสมหวังแล้วนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ EP ก่อนหน้านี้ EP เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> โอเค สิ่งแรกที่กูจะทำเลยก็คือ กด run serve เลย กด start นะครับ ก็ ใครสงสัยอะไรยังไงก็ <laughs> ใครสงสัยยังไงก็ ดูเองแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ นะ ก็ สอนเปิดได้แล้วก็ ไปดูเอากัน นะ คิดว่าคลิปวิดีโอที่ผมสอนนี้น่าจะมีประโยชน์ สำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าผมสอนง่ายที่สุดแหละ แล้วแยกคลิปวิดีโอเป็นหมวดหมวด ให้ง่ายต่อการจำแล้วก็ง่ายต่อการดู นะ คิดว่าหลายๆคนคงจะทำตามได้ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า มีบางคนทักFacebook ผมมา แฟนเพจ ว่าพี่ครับเปิดไม่ได้พี่ครับ เป็นอย่างนี้พี่ครับ <laughs> ก็ สงสัยคงจะต้องสอนตั้งแต่ลง VMware เลยมั้งเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่สามารถตรัสรู้ได้นะครับว่าคุณ นั้น ทำอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็มีบางคนนะทักมา บอกว่าขอบคุณมาก เปิดได้แล้วทำตามได้แล้ว คลิปวิดีโอต่อไปยังไงยังไง อันนี้ก็ผมก็ดีใจนะ ว่าที่สอนมา มีคนทำได้หลายคนนะทำได้ก็มีบางคนที่ทำไม่ได้เหมือนกัน ก็ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง โอเคนะครับรันเซิร์ฟเวอร์ผ่านกันแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่คุณจะทำเลยก็คือ เข้าเกมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผม จะให้ ไฟล์เกมไปแบบนี้นะครับแต่จะไม่มีโฟลเดอร์นะครับจะไม่มีโฟลเดอร์แบบนี้ นี่เพราะว่า ผมขี้เกียจฝากแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้ฝากให้ใน แล้ว สักครู่นะครับ <coughs> เอาละครับก็ขออภัยด้วย <laughs> คุณก็เมื่อคุณเข้าไปที่เว็บไซต์นะดูจากหลังจากดูคลิปวิดีโอนี้EP นี้แล้วคุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์ แนบไว้ที่ช่อง description ข้างล่างนี้ข้างล่างวิดีโอนี้เลยนะครับก็คุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์จากนั้นคุณก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ สิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือแบบนี้ นะ สิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือแบบนี้ แล้วก็คุณก็ ไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่คุณดาวน์โหลดไป ไว้ใน VMware นะครับคุณไป Copy อันนี้มานะครับ Copy ปุ๊บแล้ว เอามาใส่ในโฟลเดอร์เกมนี้ที่คุณเพิ่งดาวน์โหลดไป นะ แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยไอเกมเนี่ยตัวเกมเนี่ยให้คุณเอาไว้ ในคอมจริงนะไม่ใช่ใน VMware ให้เอาไว้ในคอม นะให้ไว้ในเครื่องปกติ <laughs> นั่นแหละนะเพราะว่าเราจะเล่นจากเครื่องปกติกัน นะใน VMware เอาไว้แค่รันเซิร์ฟ แค่นี้เฉยๆ หวังว่าคงจะเข้าใจเมื่อคุณ Copy ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมาไว้ในตัวเกมแล้วตัวเกมอยู่ของจริงใช่ไหม ตัวเกมแล้ว คุณก็คลิก อันนี้นะครับ EP9 R Editor E R R E Editor ใช่ไหมอ่านว่างี้ไหม <laughs> คลิกมันขึ้นมาคลิกมันขึ้นมานะครับจากนั้น คุณก็ หาคำว่า param นะครับ param คุณก็ลากมันมานะครับมันก็จะขึ้น param นี้ก็เหมือนกับแบบถ้าเปรียบเสมือนกับเซิร์ฟเวอร์เกมแรกก็เหมือนกับ Client Info ที่ปรับ IP ว่าจะให้ตัว ตัวเข้าเกมเนี่ยมัน run อันไหน นะครับ คุณก็ทำง่ายๆคุณก็ คุมอันบนนะครับ ของคุณจะเป็น IP ผมนั่นแหละ คุณก็คุมอันบนแล้วคุณกด Ctrl H นะครับ H นะ คุณกดปุ๊บจากนั้น คุณก็ไปเอา IP เนี่ย ของคุณเนี่ยในเนี้ย เนี่ย กด cmd ip config นะมาแล้วเห็นไหมคุณก็เอา IP ของคุณที่ใส่ในเนี้ยเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันเนี่ย เอามาใส่ใน param นี่ เห็นไหมนี่ ของคุณจะเป็นแบบผมใช่ไหมคุณก็เอา IP เนี่ยมาใส่ช่องนี้จากนั้นกดอันนี้เลยนะครับแก้ไขทั้งหมด เมื่อคุณแก้ไขหมดแล้วคุณกด save นะเมื่อคุณกด save เสร็จปุ๊บ คุณก็ สามารถเข้าเกมได้แล้ว โดย คลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้ตัวเข้าเกมของทาง เขาเรียกว่าอะไร เป็นไม่ใช่ auto patch คือเข้าเกมโดยตรงเลยคือไม่ต้อง patch เลยอ่ะไม่ต้อง patch เพราะว่าเกม Ran เนี่ยไม่เหมือนกับ Rack นะ <coughs> เพราะ Rack เนี่ยเราไม่ auto patch ใช่ไหมเราก็สามารถเข้าเกมได้คลิกเข้าเกมได้เลย แต่ Ran เนี่ย ไม่ได้ นะต้อง auto patch นะ ส่วนอันเนี้ยเป็น ตัว launcher ที่ข้าม auto patch นะคุณก็ใช้ launcher นี้ เข้า สามารถเข้าเกมได้คุณกดเข้าไปเลย มันก็จะไม่ต้อง auto มันก็จะไม่ auto patch ให้ นะ ก็สามารถเข้าเกมได้ ส่วน Password ID ก็หวังว่าคงจะจำกันได้นะ คลิปก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีการสมัคร ไว้เรียบร้อยแล้ว เพิ่มไม่ได้สมัครเรียกว่าเพิ่ม ไว้เรียบร้อยแล้วคุณก็เพียง ไปดู ว่าทำยังไง ว่าไปดู <laughs> ว่าคุณรหัสที่คุณสมัครนั้นรหัสอะไร นะ ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อน โอ้ย ขออภัยครับโอ้ลืมตัดคลิปวิดีโอเลย <laughs> อ๋อก็ออกมาพอดีเลย อ๋อไปไม่ถูกอ๋อโอเคมาพอดีอ่ะจากนั้นคุณคลิกเข้ามาที่นี่เปิดเซิร์ฟเวอร์เลยคุณก็ใส่รหัส ของคุณ รหัสที่คุณตั้งไว้ นะจากนั้นคุณก็ enter เข้าเกมได้เลยนะครับ อ๋อ ก็วันนี้เป็นไรคอมช้าเซิร์ฟจะช้าจังอ๋อ ขออนุญาตปิดเสียง แล้วกัน รำคาญ <laughs> กดสร้าง <laughs> กดสร้างขึ้นมาขยาย เต็มจอเลยเต็มจอ เต็มจอเลย คุณก็ เลือกโรงเรียน โรงเรียนอะไร เรียนนี้ละกันผมชอบโรงเรียนนี้ ตัวผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย สายอะไร ผมเอาเป็นสายหมัดละกัน นะมีอาชีพ7อาชีพ ทรงผม ทรงผมอะไรดี ทรงผมนี้แล้วกัน ชื่อ ชื่อก็ ไม่ใช่สิ เป็น อย่างนี้ละกัน ก็ผมขอบอกอย่างหนึ่งครับ ถ้าใครอยากจะตั้งชื่อภาษาไทยใช่ไหม คุณจะต้องมาทำให้ตรงเนี้ย อ๋อมิน่าทำไมช้า มันผม เดี๋ยวต้องไปปิด อัปเดต ปิดอัปเดตด้วยครับอย่าไปเปิดมันโอเคถ้าคุณอยากตั้งชื่อภาษาไทยคุณจะต้องทำให้คอมคุณเนี่ย เป็นภาษาไทยด้วยนะ ตรงเนี้ย เนี่ยตรง ไหนนะลืมละ เอ้ยไม่ใช่ ตรงไหนนะ ที่ปรับ อ๋อนี่ไง ใช่คุณก็ต้องทำเป็นภาษาไทยด้วย นะให้พิมพ์ภาษาไทยได้นะ เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นไทยด้วย คุณถึงจะ ตั้งชื่อในภาษาไทยได้นะ โอเคหายเลย จากนั้น มันกดถัดไป การสร้างตัวละครสำเร็จนะ โอเคเรามา ปุ๊บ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 เข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผม <laughs> ก็ <coughs> คงจะ สมใจใครหลายๆคนแล้วนะครับ EP นี้ <laughs> เข้าเกมได้นะครับ 100% ไม่มีอะไรผิดพลาดซื้อของ ซื้ออะไรได้ 100% นะครับ มีระบบ พร้อมทุกอย่างนะครับ skill สเกิลอะไร นะครับ นี่เลยผมให้ดูเดินให้ดูเลยนะครับ คลิกได้นะครับ ไปตลาดก่อนเลย ดูซิมีปัญหาอะไรไหม นะครับ นี่เลย เห็นไหม พิว เห็นไหม โอเคนะ ก็ประมาณนี้ เปิด มีของสำหรับผู้เริ่มต้น ให้ ใส่ปุ๊บ ใส่ปุ๊บอุ๊บปุ๊บ <laughs> นะ ก็ที่เกิดตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าจะได้ไม่แหลกนะ แล้วก็กลับ สถาบันของเรา ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม <laughs> Ran มาสักพักนึงแล้ว <laughs> ก็คิดว่าหลายๆคนคงจะ <laughs> ทำกันได้นะ คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมจะสอนนี้ก็คือ ผมก็คิดว่าผมจะสอนอะไรดีก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะ เดี๋ยวไปตี monster ให้ดูตัวหนึ่ง ขึ้นบอก นะครับผม ปิ้ว ปก เห็นไหมโอเคนะครับ เล่นได้นะครับปุ๊บ ฮุบหวานฮุบ ต่อยปุ๊บเข้าไป ปุ๊บ ปุ๊บ เก็บของได้ปกตินะครับไอเทมใช้ได้ไหมใช้ได้สิ ห่วยห่วยห่วย เฮ้ยไม่ใช่สิมันอยู่แล้ว เห็นไหม ส่วนวิธีการเซตค่าอะไรผมก็ขออนุญาต ไม่สอนดีกว่า ดีไหมหรือว่าให้สอน <laughs> ก็ถ้าอยาก จะให้สอนคลิปวิดีโอนี้เพิ่ม นะถ้าอยากให้ผม สอน มี EP ต่อไปก็ ดูยอดไลค์ดีกว่า ยอดไลค์ยอดวิว ว่ามีคนสนใจไหม ถ้ามีคนสนใจเยอะผมจะสอนต่อ แต่ถ้าไม่มีคนสนใจ ผมคิดว่าผมคงจะไม่สอนแล้ว ไปสอนเกมอื่นดีกว่า นะ คลิปวิดีโอไปเกมต่อไปที่ผมคิดว่าผมจะสอน น่าจะเป็นเกม อะไรเดีย เกม โยกังดีกว่า <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวนะโยกังเนี่ย <laughs> ปกตินะครับ ก็เล่นให้ดูประมาณนี้ นะ ปกติ นะครับ เล่นให้ดู คิดว่าจะสอนโยกังนะ ดีไหม <laughs> หรือว่า ใครอยากให้สอน Ran ต่อก็ต้องดู ว่ามีคนสนใจเยอะไหม เพราะว่าตอนนี้ดูจากลักษณะแล้วจะไม่มีคนสนใจ Ran เลย มีไม่กี่คนเอง โอเค จบแค่นี้แล้วกัน ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในการสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เกม Ran กันนะครับ ก็ยังไงมี EP ต่อไปไหม ก็ฝากติดตาม ลุ้นเอานะครับ ขึ้นอยู่กับยอด วิวยอด ไลค์ของวิดีโอ Ran นะ เพราะว่า สังเกตได้ว่า Ragnarok ผมสอนเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนสนใจเยอะ ผมก็สอนเยอะ Ran ถ้ามีคนสนใจ Ran เยอะ ผมก็จะสอน Ran เยอะ นะ อย่างนี้ดีกว่า ถ้าไม่มีคนสนใจ ผมคิดว่าผมคงจะไม่สอนแล้ว Ran เนี่ย เพราะว่าสอนไปก็ไม่มีคนดู ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามพูดอีกแล้ว <laughs> ถ้าชอบก็กด Subscribe กดติดตาม channel ผมด้วยนะครับ ขอให้โชคดีกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย โชคดีครับ ปิ้งย่างเลย บ๊ายบาย